สวัสดีครับ ผม Paulnathasit นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรายการ InsightDaily กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีเรียกว่าเป็นข่าวละกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแอบสอดแทรกความรู้เพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เลยขอจั่วหัวว่านะครับ ว่าทำไม Apple เนี่ย จึงไม่ใช่ผู้นำทางด้านนวัตกรรมอีกต่อไป นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมคิดว่าจะต้องมาเล่าให้พวกเราฟังกันแล้วว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นสาวก Apple นะครับ วันนี้เนี่ยผมรอรับทัวร์ลงได้เลยนะครับ ถ้าจะไม่ชอบก็ไม่ชอบกันเลยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ย คือข่าวนี้เนี่ยที่เป็นข่าวที่ inspire ให้ผมนำเรื่องนี้ขึ้นมาคุยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีเล่าเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ในห้องสัมมนาของผมนะครับก็ผมได้มาจาก thestandard นะครับ เขาบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บริษัท Apple เนี่ยกลายเป็นบริษัทมหาชนอันดับเป็นบริษัทมหาชนรายแรก ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีมูลค่าของตลาดนะครับ พุ่งมากถึง สอง ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ มูลค่านะไม่ใช่ยอดขายนะครับ มูลค่าในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็การเพิ่มมูลค่าสู่หลัก สอง ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยเกิดขึ้นเพียง สอง ปีนะครับ หลังจากที่ Apple เนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ เขาเรียกเป็นบริษัทแรกที่ถึง หนึ่ง ล้านล้าน แล้วก็หลังจาก หนึ่ง ล้านล้านเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นที่จะถึงตัวเลข สอง ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เขาก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสื่อต่างๆทั่วโลกเนี่ย หยิบเรื่องราวของทิมคุกเนี่ยมานำเสนอนะครับ ในเรื่องในในในมุมมองใหม่ๆนะครับ เหมือนกับที่วันนี้เนี่ยผมได้หยิบมาเพื่อที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เขาบอกว่าก่อนหน้าที่ทิมคุกเนี่ยจะมานั่งตำแหน่งสูงสุดในบริษัทในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทิมคุกเนี่ยก็ทำตามคำแนะนำของสตีฟ จ็อบส์นะครับ เขาบอกว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยให้พูดบอกว่า อย่าถามว่าฉันจะทำอะไรดีนะครับ แต่ให้บอกตัวเอง บอกตัวเองคือให้ทิมคุกกับบอกตัวเองนะครับ ว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เอาจริงนะครับ เวลาคนเขาพูดแบบนี้นะ ฟังดูแล้วแม่งเหมือนจะเท่นะ แต่เอาจริงคือถูกต้องของมึงกับถูกต้องของกูเนี่ยแม่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวกันว่าถูกต้องของ สตีฟ จ็อบส์นะครับเป็นแบบไหนเราคงเคยได้มีได้รับประสบการณ์ไปแล้วนะครับส่วนถูกต้องของทิมคุกเป็นยังไงเนี่ยเราลองมาฟังกัน ทิมคุกเนี่ยเป็นบุคคลที่ชอบ นอนตื่นเขาเรียกว่าอะไรนะนอนตื่นตีสี่นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับการตรวจสอบนะฟังดีๆนะครับตรวจสอบข้อมูลการขายทั่วโลก กิจวัตรประจำวันเนี่ยชอบประชุมกับทีม Operation และทีมการเงิน นะครับแล้วก็ประชุมกันเนี่ยก็คือประชุมกันดึกเลยบางทีเสร็จตอนเช้ากันเลยทีเดียวนะครับอยากให้พวกเราฟัง keyword ตอนนี้นะคือเขาชอบประชุมประชุมกับฝ่ายปฏิบัติการและก็การเงินนะครับ ต่างจากสตีฟ จ็อบส์ซึ่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ยจะเป็นคนที่คอยเยี่ยมชมสตูดิโอออกแบบฟัง keyword ดีๆนะครับสตีฟ จ็อบส์ชอบเยี่ยมชมสตูดิโอการออกแบบ นะซึ่งสตีฟ จ็อบส์ไปทุกวันอันนี้เราลองสังเกตดูว่าคนสองคนโฟกัสสิ่งที่ไม่เหมือนกันทิมคุกโฟกัส operation เรื่อง finance สตีฟ จ็อบส์โฟกัสเรื่องของการออกแบบและนวัตกรรม นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ สตีฟ จ็อบส์เอ่อไม่ใช่ทิมคุกนะครับเป็นคนที่บ้างาน นะครับเป็นคนที่ถ่อมตัวนะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่รักสันโดษกันเลยทีเดียวนะขนาดเอ่อบางครั้งไปพักผ่อนเนี่ยก็ยังไปพักผ่อนแค่คนเดียวนะครับไปนั่งรับประทานอาหารคนเดียวในโรงแรมอามันกิรีเนี่ยครับใกล้อุทยานแห่งชาติไซออนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าทำไมมีคนเคยถามนะฮะว่าทำไมไปที่นั่นเขาบอกว่าการเปิดตัวของ iPhone รุ่นใหม่ตอนนั้นเนี่ย ยอดขายเป็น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 ไม่เป็นไปอย่างคาดหมายนะครับก็คือล้มเหลวนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกว่าที่โรงแรมนั้นเนี่ยมีหมอมีหมอนวดที่ดีที่สุดนะครับก็แสดงว่าทิมคุกเนี่ยเป็นคนที่รักสันโดษนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง keyword แล้วนะครับ พนักงานทั้งในอดีตและปัจจุบันของ Apple นะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทิมคุกเนี่ยได้สร้างสถานที่ทำงานที่ มีความ relax หรือผ่อนคลายมากกว่าสตีฟ จ็อบส์นะครับถ้าใครเคยอ่านหนังสือชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยก็รู้เลยเว้ยว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับเกรี้ยวกราดแล้วก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด นะครับในการนำเสนอให้กับลูกค้าแต่ทิมคุกเนี่ยจะมีความระมัดระวังในการแสดงออกนะครับแล้วก็มีความเยือกเย็นมากกว่านะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่เป็นรายละเอียดแล้วก็ทิมคุกเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถามเรื่องตัวเลขนะครับอย่ายกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เนี่ยผลิตเราผลิตบริษัทเนี่ยได้ผลิตได้กี่หน่วยนะครับถ้ามีคนตอบว่า หนึ่งหมื่น หน่วยนะทิมคุกก็จะถามต่อว่าเทียบเท่ากับกำลังการผลิตเท่าไหร่ ถ้ามีคนตอบว่า แปดสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะถามต่อว่าอีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่สามารถไปได้จนถึงเต็ม capacity นะครับแล้วถ้าเกิดว่าตอบไม่ชัดทิมคุกก็จะถามลงไปอีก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  นี่คือการ management นะครับแบบลง รายละเอียดนะครับใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่สามารถตอบคำถามได้เนี่ยใครเข้าห้องประชุมไปนะครับอย่างพนักงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันนะมันจะมีการประชุมนะครับอย่างในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะตอนนั้นประชุมกับพนักงานใหม่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ถ้าใครตอบคำถามไม่ได้เนี่ยทิมคุกนะครับเขาจะรู้สึกหมดความอดทนนะครับแล้วก็จะพูดคำว่า next ก็คือว่ามึงกลายเป็นคนที่ไม่น่าสนใจสำหรับเขาอีกต่อไปแล้วใครที่ถูก ignore แบบนี้บ่อยๆก็จะอยู่ในบริษัทไม่ได้นะพนักงานคนนั้นอาจจะต้องหนีไปร้องไห้แบบเงียบๆคนเดียวนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับทิมคุกเนี่ยมีแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็คือว่าไม่ลงมือควบคุมแบบเต็มรูปแบบ แต่ทิมคุกใช้วิธีในการถามทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ขอข้อมูลขอขอข้อมูลเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของคุณแดนริกซิโอนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงด้านฮาร์ดแวร์ของ Apple ที่ต้องคิดค้นลำโพงอัจฉริยะในช่วงปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยริกซิโอตัดสินใจลดขนาดลำโพงลงหลังจากตลาดตอบรับลำโพงขนาดเล็กอย่างเช่น Echo ของ Amazon เนี่ยดีมากก็คือเห็นคู่แข่งเนี่ยทำดีมากเราเลยอยากทำตามทิมคุกเขาก็เลยถามสวนเข้าไปนะครับแบบแบบหมัดหนักเลยบอกว่าแล้ว Apple นะครับมีจุดยืนจุดไหนในตลาดลำโพงถ้าใครเรียนเรื่องการตลาดกับผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องตัว Company กับ Brand Positioning มากว่าการที่เราจะ launch สินค้าออกไปหนึ่งตัวเนี่ยเราจะอยู่ส่วนไหนเมื่อเทียบกับ คู่แข่ง แล้วถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่งแน่นอนเลยเราจะไม่มีจุดขายแล้วเราก็จะไม่มีใครสนใจนะครับ launch ออกไปแล้วก็มีโอกาสเจ๊งได้อย่างแน่นอนนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม Apple ถึงไม่ได้มีลำโพงอะไรออกมาเหมือนกับของคนอื่น นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือเอ่อนี่คือไลฟ์สไตล์นะครับนี่คือลักษณะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าลักษณะการบริหารจัดการของทิมคุก กับสตีฟ จ็อบส์นะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคำถามก็คือพวกเรารู้ไหมว่าทำไมมันถึงแตกต่างกัน ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็คนมันเกิดมาไม่เหมือนกันมันก็ต้องบริหารไม่เหมือนกันจริงหรือเปล่าวะพี่พอมาถามอะไรแบบเอ่อสิ่งที่มันจะต้องรู้กันอยู่แล้วผมก็บอกว่าใช่คนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่พวกเรารู้ไหมล่ะว่าอะไรคือ pattern ที่ทำให้คนเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วทำให้ผมกล้าพูดได้ว่าต่อไปนี้นะครับถ้าทิมคุกยังอยู่ใน การบังคับบัญชานะครับยังเป็น ซี อี โอ อยู่ผมบอกได้เลยว่าบริษัท Apple จะไม่ใช่บริษัทที่สร้างนวัตกรรมที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนทั่วโลกเหมือนตอนสมัยที่สตีฟ จ็อบส์เคยทำอีกต่อไปจะไม่มีวันทำได้ อ่ะเชิญทัวร์ลงกันเลยนะครับว่าเฮ้ยผมเป็นใครว่ากล้าดียังไงถึงสามารถมาพูดแบบนี้ผมบอกผมการันตีนะว่าไม่มีทางนะครับไม่มีทางเลยถ้าทิมคุกยังทำงานแบบนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับ ในหลักการนะครับของคนนะครับที่เป็นห้าพลังงานนะครับก็มันจะมีพลังงานที่เป็นธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุน้ำทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขามีพลังงานที่เป็นธาตุไม้เยอะกว่าธาตุเหล็ก ธาตุไม้เนี่ยคือเป็นธาตุของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆธาตุเหล็กเนี่ยคือเป็นธาตุของการควบคุม control ความแน่นอนความเป๊ะความแม่นยำรายละเอียด จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้เราโฟกัสให้ฟัง keyword ที่ผมพูดดีๆว่าทิมคุกเน้นประชุมกับ Finance และก็เน้นประชุมกับ Operation แล้วก็ประชุมทีนึงเนี่ยใช้ประชุมเขาเรียกคำว่าประชุมยันหว่าง ก็คือประชุมกันถึงเช้าแต่สตีฟ จ็อบส์ใช้เวลาที่ไหนครับสตีฟ จ็อบส์ใช้สตูดิโอในการสร้างสรรค์ ไปไปประชุมอยู่กับทีมสตูดิโอนะครับในการออกแบบสร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมันเลยเป็นที่มาว่าสตีฟ จ็อบส์เป็นคนที่เน้นเรื่องการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแต่ทิมคุกเป็นคนที่เน้นเรื่องของ Operation มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมทิมคุกเนี่ยเขาถึงออกแบบ Ecosystem แล้วก็ระบบ Supply Chain ได้ดี แต่ในยุคที่ Apple เนี่ยถูกนำโดย Steve Jobs จะเป็นจะเป็นการนำโดยการใช้นวัตกรรมในการทำให้ทุกคนตื่นเต้น ผู้นำที่มีความแตกต่างกันทั้งสองคนนี้เวลานำบริษัทก็จะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทิมคุกจะเป็นคนที่ launch อะไรมานะ จะเป็นสินค้าบอกได้เลยก็เนี่ยช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเราไปดูเลย ไม่มีไม่มีเทคโนโลยีอันไหนที่เรียกว่าโคตรใหม่ออกจากตลาด ภายใต้การนำของทิมคุกเพราะว่าอะไรทิมคุกเป็นคนที่ระวังละเมียดละไมจะทำอะไรแล้วต้อง make sure เขาเลยใช้เทคโนโลยีที่คนอื่นได้ทดลองกันไว้แล้วนะไม่ว่าจะเป็น Samsung ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยนะครับหรือว่าของ Google ที่เขา launch ออกไปแล้วเนี่ย work ไม่ work ดีไม่ดีเขาจะเอามาดูทีหลังแล้วก็ manage ให้ต้นทุนเนี่ยมันถูกแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มัน proof แล้วแต่ว่าตัวแท็บ Apple มาทำให้มันใช้งานได้ดีขึ้นอย่างผมเองเนี่ยฟังดูแล้วนะผมเหมือนผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบบริษัท Apple นะแต่จริงไม่ใช่ผมมี iPhone สิบเอ็ด ผมมี MacBook Pro ผมมี iPad Pro คือผมมีแทบจะทุกอย่างของ Apple ผมมี iMac ผมมีทุกอย่างแต่ผมเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไปในการใช้สินค้า Apple ผมกลับตื่นเต้นกับ Microsoft ผมกลับตื่นเต้นกับ Huawei ตื่นเต้นกับ Samsung มากกว่าเพราะมันมีนวัตกรรมที่ท้าทายความเสี่ยงมากกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือ Apple เนี่ยมันมีนวัตกรรมที่มันออกมาแล้วท้าทายความเสี่ยงแล้วมันฉีกกฎเกณฑ์ของตลาดมากกว่าในการนำของ Apple ในการนำ Apple ของ สตีฟ จ็อบส์แต่ทิมคุกไม่ได้เป็นงั้น ทิมคุกจะรอให้เทคโนโลยีมันมีการพิสูจน์ แล้วตัวเองเอามาใช้การ optimize ธาตุเหล็กนะครับ คนที่เป็นธาตุเหล็กชอบ optimize ชอบพัฒนาต่อยอดมากกว่าที่จะทำอะไรแบบ break through นี่คือที่มาของคนห้าธาตุนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ผมสอนมาตลอดระยะเวลาเอ่อเท่าไหร่นะกี่ปีแล้วเจ็ดปีตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ว่าคนห้าธาตุเนี่ยถ้าคุณเกิดมาต่างกัน ความเชี่ยวชาญหรือความเป็น expert หรือความที่คุณเนี่ยเก่งด้านใดด้านหนึ่ง หรือมีวิธีคิดด้านใดด้านหนึ่ง ที่มันนำหน้าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนี่คือคนห้าธาตุนะครับ แล้วก็ถามว่าเจ้าคนห้าธาตุเนี่ยมันมาจากไหน ผมก็เรียนรู้นะครับ มาจากศาสตร์ของอี้จิง ที่มันแบ่งคนออกมาเป็นทั้งหมด หกสิบสี่ ประเภทนะครับ จากห้าธาตุก็เป็นเป็นเพนตาแกรมห้าธาตุเนี่ยเอาไปผสมกันดินน้ำลมไฟนะครับ เอาไปผสมกันกลายเป็น คน แปด ประเภท คน สิบหก ประเภทนะครับ คน สามสิบสอง ประเภท แล้วก็กลายเป็น หกสิบสี่ ประเภทนะครับ นี่คือแบบลึกๆนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ควรจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะปกติคอนเทนต์ประเภทนี้ผมจะไปพูดในไลฟ์นะครับ The Stand Out นะครับ ทุกวันพฤหัสตอนกลางคืน สองทุ่มสี่สิบห้า แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับในในในวันนี้เนี่ยผมมีงาน consult ทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ทำให้ตัวผมเองต้องเตรียมตัวนะครับ ไม่มีเวลาจะจะไลฟ์นะ ก็เลยขออนุญาตสอดแทรกความรู้นี้ในรายการ InsightDaily ไปเลยละกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับ สนใจนะครับหลักสูตร ExpertBlueprint นะครับว่าคุณเป็นผู้ประกอบการแบบไหนเหมือนที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังอ่ะว่าคุณเป็นผู้ประกอบการที่เหมือนสตีฟ จ็อบส์หรือคุณเป็นผู้ประกอบการที่เหมือนทิมคุกนะในประเทศไทยเนี่ยก็มีผู้ประกอบการที่ผมใช้เป็น ตัวอย่างในการเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าผู้ประกอบการแต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะในการสร้างความสำเร็จที่แตกต่างกันแต่มันมี pattern ที่แน่นอนนะครับแบ่งคนออกเป็นห้าประเภทแล้วคุณเป็นคนแบบไหนในการทำธุรกิจวันนี้คุณรู้แล้วหรือยังนะครับแล้วก็หลักสูตร ExpertBlueprint นะครับที่แบ่งผู้ประกอบการเป็นประเภทประเภทนะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้ว่าถ้าวันนี้คุณจะเป็นผู้ประกอบการหรือคุณจะเป็นเจ้าของ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคุณจะเป็น ผู้บริหารพนักงานประจำเนี่ยคุณมีจุดขายอะไรบ้างแล้วคุณจะรู้ไหมว่าคุณเป็นใครคุณควรจะต้องให้ใครมาช่วยทีมงานของคุณเป็นแบบไหนและโมเดลธุรกิจของคุณคืออะไรก็สามารถค้นหาคำตอบได้ในหลักสูตร ExpertBlueprint นะครับก็ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะน่าจะมีเรียนต้นเดือน ตุลาคมนะเสาร์อาทิตย์นะครับก็ เป็นหลักสูตรที่จัดกันมาอย่างยาวนานนะครับก็ถ้าวันนี้นะครับใครชอบเนื้อหาประเภทนี้ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในทุกๆวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วง สิบโมงครึ่งนะครับกับรายการ InsightDaily วันนี้ผม Paul Nathasit นะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีกสองวันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้น ผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ก็แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น